สำหรับทริปวันที่ 28 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนี้นะครับ ก็เป็น อีกทริปหนึ่งนะครับที่ มีความกังวลนะครับทำไมถึงต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ฮะนี่คือแผนที่ของ ทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งทริปนี้เนี่ยผมจะไปทั้งหมด 8 ประเทศ แต่เป็นประเทศที่อยู่ค่อนข้างลึก แล้วก็ใจกลางแอฟริกาหรือแถบเซ็นทรัลแอฟริกานะครับ โดยทั่วไปคนที่ไปเที่ยวแอฟริกากันเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปอย่างเซาท์แอฟริกานะครับหรือแอฟริกาใต้นะครับหรืออาจจะเป็นเคนยาแทนซาเนียนะครับหรือด้านบนๆก็เป็นพวกอียิปต์นะครับหรือเป็นพวกโมร็อกโก นะฮะแต่ประเทศที่ไม่ค่อยมีคนไปนะฮะก็คือประเทศที่ผมกำลังจะเดินทางไปในทริปนี้ นั่นคือมีประเทศอะไรบ้างนะครับ ไล่จากตรงนี้นะครับก็คือมีเบนินนะครับตรงนี้เลยนะฮะ ไนจีเรียนะครับแคเมรูนนะครับกาบอง คองโกนะครับซึ่งคองโกก็จะมี2คองโกนะฮะ อยู่ติดกันเลยนะครับคนละชื่อกันนะครับก็คือเป็น Democratic Republic of Congo นะครับกับคองโกเฉยๆนะครับแล้วก็มี Central Africa หรือประเทศแอฟริกากลางนะครับแล้วก็แองโกลานะครับทั้งหมด 8 ประเทศนะครับเราจะเดินทางทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 18 วันนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมกังวลเนี่ยเป็นเพราะว่าหลายๆประเทศแถบนี้เนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเหมือน ที่ที่เขาไปกันเป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบ สมบูรณ์แบบแล้วมี souvenir มีอะไรครบแต่จะเป็นประเทศที่เขาอยู่กันแบบพื้นๆบางประเทศยังค่อนข้างเล็กนะครับ บางประเทศก็อาจจะเคยมีเรื่องโรคระบาดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของความยังไม่เจริญพัฒนานะครับคนในบางประเทศก็จะค่อนข้างจะ มี พูดง่ายๆว่าก็แบบไถเงินหรืออะไรแบบนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเคยไปหลายๆประเทศมาแล้วนะครับก็บางประเทศอย่างที่เราไปอย่างผมก็เคยไปเจอที่โซมาเลียนะครับก็ถือว่าโหดอันนี้ก็ยังน่ากังวล วันที่ออกจากประเทศโซมาเลียก็เขาปิดประเทศอะไรอย่างนี้หรือไปที่เฮตินะครับเฮติเนี่ยจะอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับก็จะผมก็จะไปเจอแบบต้องหยุดห้ามท่องเที่ยว1วันเพราะเขาประท้วงกันมีการยิงผู้ประท้วง2 3 4 คนอะไรอย่างเงี้ยครับเสียชีวิตกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือแม้กระทั่งบางประเทศที่เขามีการไถเงินต่างๆมาแล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะยังไม่น่ากังวลเท่าประเทศที่ผมจะกำลังจะไปทริปนี้นะครับผมเคยไปแม้กระทั่งอิรักหรือ ปากีสถานนะครับหรือประเทศแบบที่ยังไม่มีรัฐบาลนะฮะแบบซูดานอย่างเงี้ยนะฮะลงไปเนี่ยมีแต่ UN นะครับยังไม่มีรัฐบาลเขาก็อยู่กันได้หรือลิเบียที่รัฐบาลยังไม่นิ่งๆยังไม่นิ่งเท่าไหร่เงี้ยผมก็ไปมาแล้วก็ถือว่า น่าตื่นเต้นพอสมควรแต่รอบนี้เนี่ยกลับกลายเป็นทริปที่ผมค่อนข้างกังวลแต่ยังไงก็คือเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับเพราะบางทีเนี่ยความกังวลของเราเนี่ยมันมีอยู่ก่อนพอไปจริงอย่างอิรักเนี่ยนะพอผมไปจริงๆเรารู้สึกคนมองภายนอกอิรักไปได้เหรอนู่นนี่พอไปจริงคือปกติมากธรรมดามากนะครับแล้วก็ทริปนี้ที่ผมไปเนี่ยก็คือบริษัททัวร์เขาจัดให้แบบมีคนคอยประกบติดเราตลอดนะครับก็คือเขาตั้งแต่ มารับเราสนามบินพาไปเที่ยวหรือบางประเทศที่อย่างไนจีเรียเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่า จะมีการไถเงินหรือคนจะค่อนข้างจะเอะอะโวยวายหน่อยหรือเขาจะค่อนข้างเหมือนดูเหมือนหยาบคายนะฮะก็เป็นธรรมชาติของประเทศเขาเนี่ย ก็จะมีคนประกบผมตลอดนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างประเทศแองโกลาซึ่งเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่า ไปเที่ยวแล้วแพงที่สุดในโลกนะครับเราไม่น่าเชื่อว่าบางคนคิดว่าการไปท่องเที่ยวแบบยุโรปจะแพงมากอเมริกาจะแพงมากไม่จริงครับประเทศที่แพงที่สุดในการท่องเที่ยวของโลกนี้คือประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกานั่นเองคืออย่างบางประเทศอย่างโซมาเลียเนี่ย ก็เวลาผมไปเนี่ยก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยก็จะมีรถกระบะนำหน้าเราแล้วก็จะมี ทหารเนี่ยนะฮะถือปืนยาวเนี่ยนั่งอยู่หน้าเรา 5-6 คนขับรถตามเราไปตลอดอย่างโซมาเลียก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะครับในหมอสองท่องโลก EP ต่างๆก็จะมีประเทศแบบแปลกๆน่าสนใจแบบสุดขั้วแบบนี้นะฮะอยู่ซึ่งเราสามารถไปย้อนดูได้นะครับแล้วก็ ยังอยากให้ติดตามในทริปนี้ของผมด้วยนะครับสำหรับแอฟริกาแถบแอฟริกากลางๆ8ประเทศนี้ว่าพอไปจริงๆแล้วเนี่ย มันเถื่อนมันดูน่ากลัวมันโดนไถตังหรือว่า มันเข้ายาก อย่างที่เราคิดกันไว้ไหมแต่เท่าที่ผมคุยกับบริษัททัวร์เขาก็บอกว่าไปได้นะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันโปรดติดตามต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ